จำกันจนติดหูว่าของก๊อปเกรด A ต้องเป็นของเซินเจิ้นนะครับ ซึ่งอยู่ในมณฑลกวางตุ้งตรงข้ามกับเกาะฮ่องกง แต่ด้วยวิสัยทัศน์ของเติ้งเสี่ยวผิง ได้ทำให้ดินแดนแห่งนี้เปลี่ยนโฉมจากเมืองที่ยากจน กลายเป็นเมืองที่อยู่ในกลุ่มเขตเศรษฐกิจพิเศษแรกของจีนนะครับ และกำลังเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว สินค้าก๊อปปี้ถูกแทนที่ด้วยสินค้าเทคโนโลยีระดับสูง จากหมู่บ้านชาวประมง กลายเป็นเมืองท่องเที่ยวที่สวยงามน่าอยู่และทันสมัย มีพัฒนาการที่เกินจินตนาการโดยความรู้สึกของคนไทยบางคนที่อยู่ที่เซินเจิ้นครับ
สิ่งที่เราได้ยินมามันคือแบบ เอ้ยเซินเจิ้นเป็นเมืองกอล์ฟใช่ไหมคะเมืองของกอล์ฟ
ใช่ใช่เออ
ใช้คำว่า ค่อยๆน่าอยู่ขึ้นเรื่อยๆละกันเซินเจิ้นเนี่ยก็คือเป็นเมืองที่รู้สึกว่า
อืม
มันจะมีการ push ของรัฐบาลในหลายๆด้าน
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นด้าน IoT ด้าน AI ด้านอื่นๆ
อืมอืม
แบบฮาร์ดแวร์อะไรก็ตามประเทศจีนแบบแล้วก็ culture ของคนจีนจริงๆแบบเจ๋งนะ
คนไทยในจีนวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูเส้นทางการพัฒนาของเมืองเซินเจิ้น เมืองที่ในอดีตหลายคนเคยมองว่าเป็นเมืองของก๊อป แต่ปัจจุบันเมืองแห่งนี้ถูกขนานนามว่าเป็นซิลิคอนวัลเลย์ของจีน ผ่านมุมมองของสาวเทคคนไทยที่ใช้ชีวิตในเซินเจิ้นนานถึง 8 ปี
ต้องถามคุณเนยค่ะว่าอยู่ที่เซินเจิ้นนี่มากี่ปีแล้วคะ
ค่ะก็คืออยู่เซินเจิ้นมา8ปีแล้วนะคะแล้วก็ ตั้งแต่ปีแรกเลยที่มาก็คือมาเรียนที่ไปต้าฮุยเฟิงตรงทางนู้นนะคะ
อืม
ซึ่งเราสามารถพูดได้ว่าเอาจริงๆคือเหมือนตั้งแต่ก่อนมาเนี่ยไม่ได้คาดคิดว่าแบบเซินเจิ้นจะ มีความเทคโนโลยีมีความอะไรขนาดนั้นเพราะว่าสิ่งที่เราได้ยินมามันคือแบบเอ้ยเซินเจิ้นเป็นเมืองกอล์ฟใช่ไหมคะเมืองของกอล์ฟ
ใช่ใช่เออ
แล้วก็แบบ <laughs> มีเพื่อนล้อว่าเอ้ยเนี่ยมาเรียนมปักกิ่งที่เซินเจิ้นอะคือเป็นมของกอล์ฟหรือเปล่า <laughs> อะไรประมาณนี้
เออเออเออ ใน perception เราเนาะวันแรกที่เราเดินทางมาเรามีความกังวลว่าเฮ้ยมันมีคำพูดแบบนี้เกี่ยวกับเซินเจิ้นแล้วพออยู่ผ่านไป8ปีอะยังมีความรู้สึกที่ถ้าเปรียบเทียบกับวันแรกเป็นยังไงคะ
โอ้ยจริงๆแบบ แค่ ภายในปีแรกอะค่ะ
ค่ะ
2 ปีแรกก็รู้สึกแล้วว่าเอ้ยแบบ เฮ้ยมันไม่ใช่เลยอะมันไม่ใช่สิ่งที่เราแบบคาดคิดไว้คือคิดว่ามันอาจจะมีณ moment หนึ่งมีช่วงเวลาหนึ่งที่แบบ เซินเจิ้นเคยเป็นแบบนั้นจริงๆแต่ว่าเอยรู้สึกว่าแบบอาจจะเกิดจากรัฐบาลของเซินเจิ้นหรือว่าอาจจะเกิดจาก
อืม
หลายๆ stakeholders ในเมืองอะค่ะคือทุกคนพยายามช่วยกันสร้างให้เซินเจิ้นเป็นเมืองที่แบบใช้คำว่า
อืม
ค่อยๆน่าอยู่ขึ้นเรื่อยๆละกัน
อืม
ซึ่งจุดนี้เป็นเรื่องที่แบบเอยค่อนข้าง พอใจกับเมืองนี้ <laughs> อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋ อ
อืม
คุณเอ๋ยคิดว่าพอจะยกเคสที่รู้สึกว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่แบบเราเห็นชัดที่สุดไหมในเซินเจิ้น
ค่ะ คือตรงนี้
อ๋
<laughs> คือต้าชาเหอเพราะว่าคือจริงๆอ่ะปีแรกที่เอยมาอยู่อ่ะมันแบบ
อ ค่ะ
<laughs> มันเหมือนคูน้ำแบบเน่าๆอ่ะคือเราก็งงว่าเขาแบบ
แห้งแล้งอะไรอย่างเงี้ยขอดขอด
อะไรยังไงใช่เราคือเราก็เห็นความพยายามว่าเขาจะเหมือนแบบ มี construction มีพวกแบบการก่อสร้าง
อืม
เหมือนผ่านไปสัก2-3 ปีอ่ะมันก็เริ่มชัดขึ้นว่าอ๋อโอยโอเคเขาจะทำทางคนเดินจนกระทั่งถึงวันเนี้ยที่แบบ
อืม
คือเหมือนคนเวลาเลิกงานสามารถที่จะเดินกลับบ้านขี่จักรยานกลับบ้านซึ่งไกลมากๆอะนะคะจากแบบว่าเกาซินหยวนในเมืองจนมาถึงแถวเนี้ยเคยรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่แบบเจ๋งมากๆเพราะว่าจริงๆคือ
ค่ะ อืม
stereotype ของเซินเจิ้นคือแบบจิ๋วจิ๋วริว996ใช่ไหมคะ
ค่ะ
คนทำงานตั้งแต่เช้าจนเย็นจนทำงานวันเสาร์วันอาทิตย์หรืออะไรเงี้ย
อื ม
แล้วมันเหมือนกับรัฐบาลเขาให้ความใส่ใจในสุขภาพของประชาชน
อื ม
ให้มีสิ่งเหล่านี้ให้ประชาชนได้แบบมีความ
ผ่อนคลายอื
สบายใจผ่อนคลายออกกำลังกายอะไรเงี้ยคือเอยคิดว่ามันแบบ
ม
ค่อนข้างเจ๋งมากมันเหมือนจริงๆเหมือนถ้าใครได้ไปชองเกชอนของที่เกาหลีอะเคยรู้สึกว่าอันนี้คือแบบเจ๋งกว่าเยอะมากมันจะมีแบบนกกระยางมีป่าชายเลนแบบคือถ้าไปตรงในเมืองจริงๆอะค่ะ
อ๋อ คือจริงๆตรงเนี้ยเดิมมันก็คือเป็นแม่น้ำคือเป็นทางน้ำอยู่แล้วถูกไหม
ใช่ค่ะ
อื
ใช่
เพียงแต่ว่าเขาปรับให้แบบ มันได้ใช้งานจริงๆไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำเนี่ยหน้าแล้งก็จะแห้งๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะก็คือพี่นึกภาพเหมือนแบบคนจนๆสมมติว่าถ้าเขาแบบเหมือนต้องไปทำงานแล้วคือไม่มีเงินอ่ะคือเขาก็เดินไปได้อะไรเงี้ย
เออ อ๋อ
แต่คือถ้า ก็อยู่ที่ระยะทางแต่ว่าคือเอยชอบความจีนตรงที่แบบ ความ transportation ทุกอย่างถูก
เออเออเออใช่ใช่
แล้วก็แบบค่อนข้างโอเค
เซินเจิ้นเนี่ยจริงๆแล้วพอมาถึงเนี่ยมันเป็นเมืองที่แบบมีคนค่อนข้างหลากหลายเนาะมาจากหลายถิ่นของในจีนเองต่างชาติเองก็ค่อนข้างเยอะคุณได้สัมผัสสิ่งเหล่านี้บ้างไหมเวลาที่อยู่ในเซินเจิ้นแล้วรู้สึกว่ายังไง
ค่ะก็คือถ้าเทียบกับเมืองอื่นๆนะคะก็เอยจะรู้สึกว่าจริงๆความนานาชาติอาจจะไม่ได้เท่ากับที่เซี่ยงไฮ้นะคะแต่ว่าในความหลากหลายของประชาชนในจีนจะเป็นเมืองที่เหมือนแบบ mix แหละเหมือนกับคนจากเมืองต่างๆเขาจะมาที่นี่ถ้าเทียบกับ เซินเจิ้นเนี่ยเป็นเมืองในกวางตุ้งใช่ไหมคะแต่ว่าพอถ้าเทียบกับกวางโจวเนี่ยคือเราก็จะสามารถเห็นได้เลยว่า เอออาหารมันจะแบบค่อนข้างหลากหลายนะจะมีอาหารหูหนานจะมีอาหารแบบกวางซีจะมีอาหารจากที่นู่นที่นี่เพราะว่าคือคนเขาจะมาจาก
อืม
แทบทุกทั่วทุกมุมในจีนเพื่อที่จะมาหาโอกาสใช่ไหมคะเพราะว่ามันเป็นเมืองที่ค่อนข้างเปิด
อืม
ถ้าเทียบกับเมืองอื่นๆในจีนแล้วคือ คนที่มาอยู่ในเซินเจิ้นเนี่ยคือเราก็จะมีความรู้สึกว่าแบบหยิ่งอะแต่ว่าเขาจะแบบ เก่ง
อืม
ใช่ก็คือเป็นกลุ่มคนที่เก่งและหยิ่งซึ่งโดยส่วนตัวเอยคือเอยจะแบบชอบ type นี้ แต่ว่าถ้าไปเมืองอื่นๆคือเขาก็อาจจะเหมือนมี privilege อะไรบางอย่างที่แบบ เออแบบบ้านฉันมีนะหรืออะไรเงี้ย
อืม
ใช่ก็คือถ้าเทียบกับเซินเจิ้นเซินเจิ้นจะเป็น vibe นี้
อ๋อซึ่งเป็นความรู้สึกว่าฉันเป็นคนท้องถิ่นนะฉันต้องได้รับสิทธิพิเศษแต่ในขณะที่เซินเจิ้นเองเนี่ยด้วยความที่ว่าเป็นเมืองที่เปิดสำหรับใครก็ได้ที่อยู่ในจะเป็นพื้นที่ไหนของจีนหรือว่าจากต่างชาติที่มาอยู่เราก็จะได้เห็นภาพแบบนี้ใช่ไหมคะแล้วในด้านสายงานที่ทำเกี่ยวกับเทคโนโลยี AI อะไรอย่างเงี้ยมีความประทับใจอะไรเกี่ยวกับเมืองเซินเจิ้นบ้าง
ค่ะ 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 ใช่คือเอยจะพูดจริงๆเลยว่าจริงๆถ้าไม่ได้มาเซินเจิ้นนะอาจจะ ไม่ได้สนใจหรือชอบในสิ่งที่ทำอยู่ในทุกวันนี้เพราะว่าเหมือนแบบ จากสมัยที่อยู่ที่ไทยนะคะก็คือเอยจบรัฐศาสตร์ธรรมศาสตร์
ค่ะ อืม
แล้วเราก็แบบอ่ะโอเคเราเข้าใจเรื่องการเมืองการระหว่างประเทศมีความสนใจในเรื่องแบบหลายๆอย่างแต่ว่าช่วงนั้นก็คือจะรู้สึกแบบเทคโนโลยีมันเป็นสิ่งที่ห่างไกลเรามากแต่ว่าเซินเจิ้นเนี่ยก็คือเป็นเมืองที่เอยรู้สึกว่า
อ่า
มันจะมีการ push ของรัฐบาลในหลายๆด้านไม่ว่าจะเป็นด้าน
ค่ะ
IoT ด้าน AI ด้านอื่นๆแบบฮาร์ดแวร์อะไรก็ตามแล้ว
อืมอืม
สิ่งเหล่านี้ค่ะคือเขาก็จะส่งนโยบายส่ง policy มาถึงแบบอาจจะเป็นมหาลัยเอยหรือว่าเป็น
อืม
stakeholder ต่างๆซึ่ง ถ้าคุณเป็นคนคนหนึ่งที่มาอยู่ที่เนี่ย คือไม่ว่าจะทางใดคือคุณจะต้องเห็นมันสักทางหนึ่งแล้วคือเหมือนช่วงนั้นเอยก็เป็นแบบเป็นช่วงที่ขวนขวายใช่ไหมก็คือจะไปตามอีเวนต์จะไป
อืม ค่ะ
ออกดูกิจกรรมอะไรที่เขามีอะไรเงี้ยเพื่อหาโอกาสแล้วเอยก็จะเห็นว่าอ๋อเนี่ยคือมันคือสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งที่มีอยู่แหละ
อืม
แล้วว่ามันก็จะเป็นเทรนด์ต่อไปในอนาคตเพราะฉะนั้นก็คือช่วงนั้นก็รู้สึกว่าเอ้ยเออเราอยากจะแบบ เข้ามาในสายเนี้ยเราต้องทำยังไงแต่ก็คือช่วงนั้นที่เข้ามาเรียนช่วงแรกๆจริงๆก็คือเป็นด้านสายธุรกิจใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็เลย ใช้คำว่าเหมือนลองทำอันนู้นอันนี้ไปเรื่อยๆแต่ค่อยๆแบบ
อ่า
shift ตัวเองมาฝั่ง tech
ค่ะ
จนเนี่ยค่ะจนปัจจุบันนี้
คือหลายคนมองว่าถ้าเป็นสาย tech เนาะเราต้องไปฝั่งแบบ
อเมริกา
สหรัฐไป
อะไร
ยุโรปไปอะไรอย่างเงี้ยเออแต่วันเนี้ยโลกมันเปลี่ยนละมันเหมือน
อ่า ค่ะ ใช่ค่ะ
มัน shift กลับมาอยู่ที่จีนความเจ๋งอันเนี้ยที่คุณเนยบอกเนี่ยขยายความนิดนึงค่ะ
ได้ค่ะคือเราต้องเข้าใจ background ของจีน ว่าจริงๆเราคือเขาไม่ได้เริ่มต้นมาเหมือนแบบ ทางฝั่งตะวันตกหรือทางฝั่งอเมริกาเรื่องแบบพื้นเพด้านแบบ background education หรืออะไรต่างๆซึ่งใน
อืม
part เนี้ยคือเอยรู้สึกว่าเอาจริงๆเลยคือบางทีแบบเข้าใจนะว่าทำไมแบบคนจีนบางทีโดนล้อโดนเรื่องแบบเอออ่ะเรามีของก๊อปอะไรเงี้ยแต่ว่าคือ บางทีค่ะคือเราต้องเริ่มจากquantity ใช่ไหมคะ
อืม
แทนที่จะเหมือนแบบอ่ะบางทีคือสิ่งที่เราเห็นเราจะรู้สึกว่าแบบเอ้ยเราต้องแบบเออเจ๋งแบบเริ่มจาก quality นะเราต้องโฟกัสที่ quality คือบางทีมันไม่ได้ไงคะแล้วทีเนี้ยคือ
อืม
process ของคนจีนเขาจะเริ่มจาก quantity ก่อน
อ่าฮะอ่า
เราลองทำเราลองเรียนรู้ใช่ไหมคะ
อ่า
จนมาถึงวันหนึ่งที่เราแบบอ่ะโอเค achieve quality แล้วก็คืออันเนี้ยเป็นสิ่งที่แบบเออรู้สึกว่าเออประเทศจีนแบบแล้วก็ culture ของคนจีนจริงๆแบบ เจ๋งนะ
อืม
ใช่
เขาไม่หยุด การเรียนรู้เนาะแล้วก็พัฒนาต่อเนื่องอยู่เสมอ
ใช่ค่ะ
และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดของคุณเอ๋ยสาวไทยสายเทคในจีนที่สะท้อนมุมมองการพัฒนาของเมืองเซินเจิ้น
จากเมืองของกอล์ฟทุกวันนี้เซินเจิ้นกลายเป็นเมืองที่มีสนามกอล์ฟมากถึง 15 แห่ง และติดอันดับใหญ่ที่สุดในโลกด้วย มีสวนสนุกชั้นเลิศมากมาย แถมยังได้ชื่อว่าเป็นซิลิคอนวัลเลย์แห่งเอเชียด้วย เป็นที่ตั้งของบริษัทเทคโนโลยีมากมายที่นั่นนะครับ จากเมืองก๊อปปี้กลายเป็นเมืองที่หลายเมืองอยากก๊อปปี้ไปแล้ว และกลับมาติดตามชมจับจ้องมองจีน ทุกวันเสาร์ช่วงเวลาใหม่ 14:50 น.ทางเนชั่นทีวี 22 สวัสดีครับ